สวัสดีครับ พบกับช่อง skyมีดเหน็บไทยนะครับ วันนี้ผมมีมีดเหล็กรางรถไฟมา 5 เล่มนะครับ เล่มแรกสเปคจะอยู่ที่ใบยาว 11.6 ใบกว้าง 2.5 สัน 8 มิล น้ำหนัก 700 กรัม มีดเล่มนี้เป็นทรงแรมโบ้นะครับ ทุกเล่มราคา 750 บาทถ้วนครับ ต่อมาครับกับเล่มที่ 2 นะ เล่มที่ 2 สเปคจะอยู่ที่ใบยาว 11.2 ใบกว้าง 2.3 สัน 8 มิล น้ำหนัก 750 กรัมนะครับ 4 เล่มสุดหลังเล่ม 2 3 4 5 จะเป็นทรงเหน็บเหนือนะครับ ต่อมานะครับกับเล่มที่ 3 นะ เล่มที่ 3 สเปคจะอยู่ที่ใบยาว 12 ใบกว้าง 2.3 สันเล่มนี้อยู่ที่ 8 มิล น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ 700 กรัม ราคา 750 บาทถ้วนนะครับ และต่อมานะครับกับเล่มที่ 4 เล่มที่ 4 สเปคจะอยู่ที่ใบยาว 12 ใบกว้าง 2.3 สัน 7 มิล น้ำหนัก 700 กรัม เป็นทรงเหน็บเหนือนะครับ สวยมาก ต่อมานะครับกับเล่มที่ 5 เล่มที่ 5 สเปคจะอยู่ที่ใบยาว 12 ใบกว้าง 2.3 สัน 8.5 น้ำหนัก 700 กรัม ราคาเล่มนี้อยู่ที่ 750 บาท 750 บาททุกเล่มนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ ติดต่อเบอร์ 0805131490 หรือแอด ID ไลน์ได้นะครับ ทุกเล่มพร้อมฝัก PVC พร้อมส่งฟรี ปลายทางไม่บวกเพิ่มทั่วไทยนะครับ